ในคลิปที่แล้วนะคะ อันก็ได้แนะนำวิธีการเย็บห่อตะเข็บยีนไปใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ อันจะแนะนำอีกเทคนิคนึงนะคะ การเย็บที่ง่ายกว่าครั้งที่แล้วอีกนะคะ พอดีได้เทคนิคมาใหม่ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ อันจะขอตัดของเดิมนะคะ ออกก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย แล้วก็ผลลัพธ์นะคะ ได้ออกมาเหมือนกันเลย อ่ะ ก็ตัดออกก่อนเนาะ วิธีการนะคะ ก็คือเรานะคะจะเอาด้านที่เป็นด้านถูกค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้คือด้านถูกเนาะ อันนี้คือฝั่งด้านที่เป็นด้านในค่ะ ซีดๆเนี่ย ฝั่งด้านถูกอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็เราค่ะจะเย็บในส่วนของตรงกลางนะคะ ให้เป็นตะเข็บ เย็บออกมาแล้วเนี่ยมันก็คือจะได้เป็นเส้นเนี้ยค่ะ สองเส้นคู่ตรงนี้นะ อ่ะ วิธีการค่ะก็คือให้เรานะคะ เอาฝั่งซ้ายค่ะ ทับฝั่งขวากินขึ้นมานะคะ ประมาณหนึ่งเซน ใช้การกะเอาก็ได้ค่ะ ฝั่ง ฝั่งขวาวาง ฝั่งซ้ายนะคะ ทับด้านบน ซ้ายทับขวาเนาะ ทับซ้อนกันประมาณหนึ่งเซนนะคะ อ่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เดินเส้นเย็บนะคะ ใช้วิธีการกะเอาก็ได้ค่ะ คร่าวๆอ่า หนึ่งเส้นผ่านไปนะคะ ได้แบบนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ทำการทบนะคะ แบบนี้ค่ะ จับฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งด้านขวานะคะ เกยทับมา แบบนี้ นี่นะคะ มันก็คือการเกยทับแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เอาฝั่งซ้ายค่ะ เกยทับขึ้นมา แบบนี้ เพราะว่าตะเข็บอะค่ะ เวลาที่เป็นของยีนเนี่ย มันจะมีการล้มเนี่ย คือล้มฝั่งด้านขวานะคะ เราก็ทำการเกยฝั่งนี้เนี่ยค่ะ เอาฝั่งซ้ายนะคะ ทับมาทางด้านขวาแบบนี้ อ่ะ พอทับมาเสร็จใช่ไหมคะ ก็เดินเส้นค่ะ ริมด้านนอกนี่นะคะ เส้นแรกค่ะ นี่ค่ะ เส้นแรก แล้วต่อจากนั้นค่ะ ทำการพลิกนะคะ เย็บจากข้างใน เย็บจากข้างในก็คือเดินเส้นนะคะ กดตะเข็บฝั่งนี้ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม ได้เป็นสองเส้นคู่เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะ วิธีการแตกต่างกันแต่ว่าผลลัพธ์นะคะเหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะสำหรับคนที่ อยากจะเย็บที่เป็นแบบตะเข็บคู่แบบนี้ค่ะ เดินเส้นคู่แบบนี้นะคะ เป็นการห่อตะเข็บยีน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ